สวัสดีครับผมเพจ SCC Big Bike วันนี้พบกับจานบาส Big Bike นี่ใส่เสื้อ FC มาด้วย โอเคครับผมวันนี้ผมแนะนำรีวิวรถเข้าใหม่ Honda CBR 650R ตัวนี้บอกสเปคก่อนนะ เครื่องยนต์ 4 สูบ 649 cc แรงม้าเดิมจากโรงงานนะผม 92.5 ตัวรอบตัด 12,500 รอบ น้ำหนักตัวรถนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 220 โลถึง 30 โลบวกลบนะ ประมาณนี้ ตัวนี้ได้ท่อแต่งด้วย Daivo ของแท้ slip-on งานไทเท เอกลักษณ์ของ Daivo นะผมไทเท พี่เขาจะไล่มาเป็นโทนสีน้ำเงินนะจะออกด้านๆน้ำเงินหน่อย ตัวนี้หุ้มคาร์บอนแท้ ปลาย CNC ใบหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณ 14,900 บาทนะ ก็ดอกยางไอยางนะผมเปลี่ยนใหม่ ผมบอกเลยว่าดอกยางเต็มมาก เนี่ยดอกยางเต็มมากนะผมคันนี้เลขไมล์เดี๋ยวผมให้ดู แต่ให้ดูเลยว่าดอกยางโคตรเต็ม โช้คหลังนะผม นี่ โช้คอะไรไม่รู้ ประมาณนี้สเปคเครื่องยนต์นะผม แล้วก็นี่ของแต่งจะมีท้ายสั้นนะผมใส่มาให้แล้วเรียบร้อยเป็นท้ายสั้นพับแม่เหล็กนะเปิดปิดได้นะผมขออนุญาตปิดป้ายทะเบียนแล้วกัน แล้วก็ไฟเลี้ยวตาแมวนะผมตัดต่อมาให้แล้วเรียบร้อยตัวนี้เบาะนั่งนะผมจะเป็นเบาะ2ตอน สามารถถอดได้นะ เสียบกุญแจแป๊กดึงออกนะในของ 610F เนี่ยจะเป็นเบาะตอนเดียวคือแผ่นเดียวถอดออกมาเลย อันนี้ถอดแยกได้ ใครอยากสปอร์ตชอบตูดแหลมที่ไปหาของแต่งของแปลงใส่ได้เลยนะ อันนี้ที่อีกจุดหนึ่งนะผมโครงเฟรมสีดำเอกลักษณ์ของ CBR เหมือนเดิมแหละ และตัวนี้ก้านโยงเกียร์นะผมจะเป็นเกียร์ธรรมดา1 2 3 4 5 6ไม่มี quick shifter ใครจะไปใส่ quick shifter นะผม จะไปใส่ของ ECU Shop จะไปใส่ของญี่ปุ่น จะไปใส่ของแบรนด์ได้หมดเลยนะ ตัวนี้ก้านโยงเกียร์สามารถต่อ quick shifter ตรงรุ่นได้เลยนะครับผม อีกจุดหนึ่งนะ เครื่องตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเครื่องบล็อกใหม่ของ650R ในของโฉมรุ่นเก่านะผมจะเป็นแข้งทองของ 650F เนี่ยแรงม้าอยู่ที่ 88.9 ตัว คันนี้แรงม้าจะอัพเป็น 95.2 92.5 หรือ 95.2 ประมาณนี้ ประมาณนี้นะผมลงแล้วเริ่มลงแล้ว โอเค แล้วก็นี่slipper clutch ที่ใส่มาให้นะผมของโฉมใหม่ช่วยในเรื่องของการ change เกียร์นะการล้อล็อกล้อสะบัด แล้วเรื่องของการเล้งเกียร์นะผมรอบที่จะ smooth มากขึ้นในการขับ ตรงนี้ traction control นะผมสามารถเปิดปิดได้ traction control จะมีแค่ 2 โหมดคือเปิดกับปิดนะสำหรับรุ่นนี้นะผมหน้าปัดนี้เป็นLED full เลย หน้าจอกี่สีวะเนี่ย โอ้จักแล้วใส่แว่นดำไหมนะผมเปิดแว่นก่อน โอเค หน้าจอ 3 4 4นะผม บอกตำแหน่งเกียร์นะตำแหน่งเกียร์เกียร์ว่างรอบตัด 12,500 รอบ มี shift light นะ สามารถตั้ง shift light ได้ ออปชั่นนะผมอัตราการกินน้ำมันระยะทางนู่นนี่นั่นอยู่นี่ความร้อนอยู่นี่นะผมจะบอกเป็นขีดสวยงามอลังชางคันนี้ก็เลขมาอยู่ที่ 10,000นะผมบอกนาฬิกาด้วย แล้วก็บอกความเร็วรอบนะ traction control ไฟเลี้ยวไฟต่ำเกียร์ว่างไฟเลี้ยวประมาณนี้ออปชั่นไม่มีอะไรมากครับผม แต่ว่าถือว่าจัดจ้านนะในคลาส650 ตัวนี้ถือว่าออปชั่นค่อนข้างที่จะจัดจ้านลองตัวรีพิวก้าเลยลอง R6 ลอง ZX6 เลยนะอีกจุดหนึ่งนะผมที่ Honda ให้มาใหม่ปรับปรุงก็คือในเรื่องของแฮนด์จับโช้คตัวนี้จะเป็นแฮนด์สปอร์ตและจะทรงหมอบหน่อยคือแฮนด์จับโช้คอย่างนี้เลยนะแล้วก็แผงคอนะผมปิดคล้ายๆสปอร์ตคล้ายๆยามาฮ่า ZX เลยโช้คนะผมจะเป็นโช้คโชว่า โช้คโชว่าเป็น upside down นะเป็นโช้ค upside down ประมาณนี้ผมดูข้างหน้ากันนะข้างหน้านี้จะเป็นไฟ LED นี่ไฟ LED สว่างสดใสดวงไม่ร้อนข้อดีของ LED นะสว่างอายุการใช้งานนะผมนานแล้วก็ไม่ร้อนโคมไฟใส่กิ้งแรมแอร์หลอกสวยจ้าบนะชุดสีเดิมนะครับผมไม่เคยเก็บไม่ล้มไม่ชนไม่เฉียวไม่มีอุบัติเหตุแม้แต่นิดเดียวรถบ้านแท้ซื้อมาจากเจ้าของเลยคันนี้รับหน้าบ้านนะผมนะไม่ผ่านพ่อค้าคนใดทั้งสิ้นการันตีว่าใหม่จัดคันนี้นะผมดิสเบรกได้เป็นดิสคู่ radial disc ปั๊ม Nissin 4 pot ขาจับนะผมสามารถเอา Brembo มาใส่เราไม่ต้องตัดเปลี่ยนได้เลยนะแต่หาตรงรุ่นเอาแค่นั้นแหละโอเคนะผมตัวนี้ไม่มีอะไรมากแค่ลำพังของแต่งท่อใบเดียวก็เกือบ 15,000 แล้วนะเบ็ดเสร็จของแต่งนะผมรวมท้ายส้นท้ายสั้นด้วยต้องมีหมื่นปลายๆไปหมื่นประมาณสัก16,000 17,000โอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงดูมั่งรถนะผมบอกเลยว่าเดิมทั้งคันนะเลขไมล์นี่จี๊ดจัด โอเคครับผมนะสำหรับเจ้าตัวนี้ใครที่อยากจะเอาครอบครองไว้เป็นเจ้าของเอาไปขับเล่นออกทริปใช้งานนะคุ้มค่าแน่นอนเพราะนี่คือ Honda นะผมโอเคผมเปิดราคาเลยที่ 279,000 บาท ราคานี้นะผมผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 ปลายๆนะเงินดาวขอเริ่มต้น 29,000 แล้วกัน 29,000 ประมาณนี้นะผมผ่อนอยู่ 5,000 ปลายๆสิ่งที่คุณจะได้คือรถสภาพใหม่คันเดียวเลย แล้วก็ปลายท่อแท้นะผมใครที่สนใจที่จัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสด ซื้อเงินผ่อนนะผม วางดาวเริ่มต้นขอ 29,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 ปลายๆนะแล้วก็ฟรีนะผมค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนรถค่าภาษีค่าพรบค่าจัดส่งรถทั่วประเทศไทยค่าไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยฟรีทุกรายการน้ำมันเต็มถัง service รอบคันถ่ายของเหลวกรองเครื่องน้ำมันเครื่องฟรีทุกรายการครับผมนะแล้วถ้าใครมาผ่านไลฟ์สดนี้ นะผ่านคลิปนี้วันนี้วันที่31ผมให้ไม่เกินวันที่2นะถ้าจองรถก่อนวันที่2สิงหาคมก่อนเที่ยงคืนผมให้ส่วนลด 9,000 บาท ให้ส่วนลด 9,000 บาทเอาไป 270,000 ถ้วนไปนะหรือว่าถ้าใครซื้อสด นะเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้ถ้าใครซื้อสดนะผมทักเข้ามาสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ